ลำตัดลำตีฉันก็ร้องดีไม่มีกองรำมนา ลำตัดลำตีฉันก็ร้องดีไม่มีกองรำมนา นานๆได้มาทีเอ้ย นานๆได้มาทีลำตัดวันนี้ไม่มีกองรำมนา
เป็กพ่อ ลำตัดลำตีฉันก็ร้องดีไม่มีกลองรำมนา ลำตัดลำตีฉันก็ร้องดีไม่มีกลองรำมนา นานๆได้มาทีเอ้ยนานๆได้มาทีลำตัดวันนี้ไม่มีกลองรำมนา จะว่าความตามเรื่องไม่ให้มันเปลืองเนื้อกระดาษเรื่องวิชาคณิตศาสตร์ที่นักเรียนขยาดหนักหนา
พอได้ยินว่าเรียนเลขเหมือนถูกมาเงกมาเคกหัวเกิดอาการกระตุกสันดรัวโถหนูกลัวนะครูขา
วัยรุ่นไทยกลัวจนเข็ดผลโอเน็ตเขาก็ชี้คณิตศาสตร์ชาติไม่ดีรัฐบาลก็ชี้เร่งพัฒนา ด้วยกลัวว่าเด็กไทย เอย จะไม่สนใจวิชาเลข วันนี้ลำตัดจะมาร้องเป๊กเป๊กให้เราเรียนเลขกันเฮฮา เป๊กพ่อ ลำตัดลำตีฉันก็ร้องดีไม่มีกลองรำมนา ลำตัดลำตีฉันก็ร้องดีไม่มีกลองรำมนา นานๆได้มาทีเอ้ยนานๆได้มาทีลำตัดวันนี้ไม่มีกลองรำมนา สวัสดีครับ
วันนี้ลำตัดจะมา vs คณิตศาสตร์ค่ะ
อะไรนะครับ
วันนี้ลำตัดจะมา vs คณิตศาสตร์
อ๋อน่าสนใจมากเลยนะเนี่ยเราเริ่มมาเลยดีกว่านะครับ
ได้เลยค่ะ พอพูดถึงคณิตศาสตร์เรื่องที่ขาดไม่ได้คือทฤษฎีกราฟนั่นปะไรน่าสนใจเป็นหนักหนา
เรียนเรียนก็แสนสุขใจเรื่องมากมายให้ผมสนเป็นบทเรียนช่วยฝึกตนให้ผมสนใจเลขมา
ชื่อต้นไม้แผ่ทั่วฟังแล้วน่ากลัวเข้าใจผิดเกี่ยวอะไรกับเลขคณิตอย่ามัวดัดจริตจงตอบมา
เป็นบทเรียนคณิตศาสตร์เธอต้องวาดเป็นต้นไม้ใช้ทฤษฎีกราฟนั่นปะไร มาฟังอธิบายให้เฮฮา
เมื่อฟังแล้วจะสบายใจ เออเออเงยโอ้ช่างง่ายต้นไม้นี้ เรื่องกราฟสนุกดี เร่งเรียนวันนี้ช่างสุขรา
เป็กพ่อ
ลำตัดลำตีฉันก็ร้องดีไม่มีกลองรมนา ลำตัดลำตีฉันก็ร้องดีไม่มีกลองรมนา
นานๆได้มาทีเอ้ยนานๆได้มาทีลำตัดวันนี้ไม่มีกลองรมนา ต้นไม้ต้นไม้อะไรครับเนี่ย
ฮะไหนคะ
นั่นนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอ้านึกว่ารู้ทำไงดีครับเนี่ย
ไปฟังครูคณิตศาสตร์อธิบายกันเถอะ
ไปกันนะครับ
วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของต้นไม้แผ่ทั่วนะคะแต่นี้ก่อนที่เราจะเรียนต้นไม้แผ่ทั่วเนี่ยเราก็มาทบทวนความรู้กันซะก่อน สิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนก็คือคำว่าต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็คือกราฟเชื่อมโยงที่ไม่มีวัฏจักรนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของกราฟย่อยนะคะ กราฟย่อยนี้ก็คือ กราฟที่ประกอบด้วยจุดยอดและเส้นเชื่อมในกราฟ G นะคะกล่าวคือถ้ากราฟ H เป็นกราฟย่อยของกราฟ G เนี่ยเราจะได้ว่าจุดยอดของกราฟ H จะต้องเป็นสับเซตของจุดยอดของกราฟ G และเส้นเชื่อมในกราฟ H ก็จะต้องเป็นสับเซตของเส้นเชื่อมในกราฟ G นะคะเราก็มาดูตัวอย่างของกราฟย่อยกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะถ้าครูกำหนดกราฟ G ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะเราสามารถจะหากราฟย่อยของกราฟ G เนี่ยได้หลากหลายรูปแบบนะคะเช่นกราฟย่อยที่มีจุดนะคะแล้วก็กราฟย่อยที่ประกอบด้วย เส้นเชื่อมเพียงแค่เส้นเดียว กราฟย่อยที่ประกอบด้วยเส้นเชื่อมหลายๆเส้นนะคะให้สังเกตว่ามันจะต้องเป็นสับเซตทั้งจุดยอดและเป็นสับเซตทั้งเส้นเชื่อมนะคะ ตัวอย่างที่ไม่เป็นกราฟย่อย อย่างเช่นเรากำหนดกราฟ G ให้จะเห็นว่าจุดยอด 5 ไม่ได้อยู่ในกราฟ G แล้วก็เส้นเชื่อม 2 4 ไม่ได้อยู่ในกราฟ G เพราะฉะนั้น ก็ไม่เรียกว่าเป็นกราฟย่อยนะคะตอนนี้เราก็มาดูกันถึงเรื่องเป้าหมายที่เราจะเรียนก็คือคำว่าต้นไม้แผ่ทั่วนะคะ ต้นไม้แผ่ทั่วก็คือต้นไม้แล้วก็เป็นกราฟย่อยของกราฟเชื่อมโยง G ที่บรรจุจุดยอดทุกจุดยอดของ G นะคะอันนี้ก็เป็นนิยามตอนนี้เรามาลองฝึกทักษะกันละนะคะโดยครูจะทำให้ดูก่อนก็ให้หาต้นไม้แผ่ทั่วของกราฟ G นะคะ อย่างที่หนึ่งเราจะทำไงอย่างที่หนึ่งเราก็ต้องเขียนจุดยอดทุกจุดของกราฟ G เนี่ยลงไปซะก่อนเพราะฉะนั้นเราก็เขียนจุดยอด A B C นะคะเส้นเชื่อมก็ต้องอยู่ในกราฟ G ด้วยแล้วก็ต้องไม่ให้ เป็นวัฏจักรเพราะว่ามันต้องเป็นต้นไม้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ลากเส้นเชื่อมเพียงแค่2เส้นเท่านั้นพอนะคะอันนี้ก็เป็นต้นไม้แผ่ทั่วรูปแบบหนึ่งนะคะแต่ต้นไม้แผ่ทั่วเนี่ยมีได้หลายรูปแบบนะคะเช่นเราเขียนใหม่เราก็เขียนจุดยอด A B C ทั้งหมดลงไปนะคะคราวนี้เราลากเส้นเชื่อม A C ตามเดิมแต่เราไปลากเส้นเชื่อมที่ B กับ C เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นต้นไม้แผ่ทั่วได้เช่นเดียวกันนะคะหรือเรากำหนดจุดยอด A B C ซึ่งเป็นจุดยอดทุกจุดของกราฟ G แล้วเราลากเส้นเชื่อมเฉพาะ A B กับเส้นเชื่อม B C อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้แผ่ทั่วได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นกราฟ G ที่กำหนดให้นี้จะมีต้นไม้แผ่ทั่วได้3รูปแบบด้วยกันนะคะอ้าวสรุปดูซิ สรุปก็คือจุดยอดของต้นไม้แผ่ทั่วของ G เนี่ยจะต้องเป็นทุกจุดยอดของ G นะคะแล้วก็เส้นเชื่อมในต้นไม้แผ่ทั่วของ G เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทุกเส้นเชื่อมของกราฟ G เพราะฉะนั้นอาจจะตัดบางเส้นออกไปได้นะคะเส้นที่ตัดไปจะต้องทำให้ไม่มีวัฏจักรเกิดขึ้นนะคะ ก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจคำว่าต้นไม้แผ่ทั่ว
เอ้าเป็นอย่างไรละพ้องเพื่อนได้ฟังแล้วลืมเลือนไปหรือเปล่า เรื่องต้นไม้ของเรา คงเข้าใจติดอุรา
ถ้าพูดถึงต้นไม้จำให้ได้ว่าทฤษฎีต้นไม้แผ่ทั่วเรื่องนี้ฟังให้ดีจงจับตา
กราฟเชื่อมโยงคือต้นอย่าพึ่งบนนะพี่น้องไม่มีวัฏจักรตามคันลองท่องให้คล่องทุกเวลา
นอกจากนี้ยังมีกราฟที่เราทราบว่ากราฟย่อยเป็นจุดย่อเส้นเชื่อมคอยท่องบ่อยๆประจำมา
เป็นกราฟย่อยและต้นไม้ เอย ลูกหลานไทยจำได้แม่น จะไปแห่งใดทั่วแคว้นจำได้แม่นทุกเวลา เป็กพ่อ ลำตัดลำตีฉันก็ร้องดีไม่มีกองรมนา ลำตัดลำตีฉันก็ร้องดีไม่มีกองรมนา นานๆได้มาทีเอ้ยนานๆได้มาทีลำตัดวันนี้ไม่มีกลองรมนา
ขอสรุปอีกทีให้พวกพี่ๆจำได้ ต้นไม้แผ่ทั่วคืออะไร ใครจำได้ช่วยตอบมา
คือกราฟย่อยนะพวกหนู บรรจุอยู่ทุกจุดยอด ฟังฟังแล้วอย่าเพิ่งจอด อย่าเพิ่งถอดทอระอา
เห็นไหมจ้าพวกเราไม่ได้โง่เขลาอย่างที่คิด ถึงเป็นวิชาเลขคณิต ก็รู้จักประดิษฐ์ร้องเฮฮา
ให้เข้าใจง่ายง่ายจดจำต้นไม้แผ่ทั่ว วัยรุ่นไทยเราไม่กลัว เก่งชัวชัวหลักวิชา
ให้โลกรู้คนไทย เออเงยเก่งก้าวไกลคณิตศาสตร์ ให้คนทั้งโลกเขาประกาศ ว่าคณิตศาสตร์พี่ไทยมา
เป็กพ่อ
ลำตัดลำตีฉันก็ร้องดีไม่มีกองรมนา ลำตัดลำตีฉันก็ร้องดีไม่มีกองรมนา นานๆได้มาทีเอ้ยนานๆได้มาทีลำตัดวันนี้ไม่มีกองรมนา
ลำตัด
vs
คณิตศาสตร์
เป่ายิงชุบ บ๊ายบาย